สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อีซ้าย Studio เช่นเคย วันนี้เราคุยก่อนเกมนะใช้คำว่าอัปเดตนิดหน่อย <laughs> แล้วกันนะครับที่แน่ๆคาราบาวครับแม่งเดือดอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูผลการจับฉลากของทางคาราบาวครับเนี่ยต้องพูดได้คำเดียวว่าไส้แตกอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจอกันครับผม สนับสนุนทุกความมันโดย เอาละครับเราอยู่กับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับใช้คำว่าวันนี้มีอัปเดตด้วยนะตามจริงบอลนะมันไม่มีแหละแต่มันมีคู่แหลมมาอยู่สามคู่ที่น่าสนใจแต่ก่อนไปดูฟุตบอลวันนี้เรามาอัปเดตตารางใช้คำว่า รอบสี่ของศึกคาราบาวครับนะครับคาราบาวครับในรอบสี่นี่จับฉลากออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพูดได้คำเดียวไส้แตก <laughs> เอ้ยทีมตั้งเยอะตั้งแยะไม่จับเจอกันนะครับเหมือนเนี่ยแมนฟิลเนี่ยเจอกับพอร์ตเวลอ่ะเออไม่แบ่งไปเจอทีมอื่นอีฟสวิตเจอเวสต์แฮมแมนยูเจอนิวคาสเซิลเนี่ยลิเวอร์พูลเจอบอร์นมัธเชลซีเจอแบ็กเบิร์นครับอาร์เซนอลเจอเวสต์แฮมเอเวอร์ตันเจอกับทางเบิร์นรีแล้วก็เอ็กเซเตอร์เจอกับทางมิดเดิลสเบอร์คู่เด่นคู่ดังคงไม่หนีไม่พ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลนะครับเพราะว่าคู่นี้เองเป็นคู่ชิงชนะเลิศในฤดูกาลที่แล้วมันมีอยู่สองอย่างว่าจะล้างแค้นหรือย้ำแค้นนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองปีที่แล้วที่ได้ถ้วยนี้เนี่ยคาราบาวครับเนี่ยก็เอาจริงๆน่ากังขานะเพราะว่านิวคาสเซิลแม่งเล่นดีแล้วยูไนเต็ดมีสิ่งที่เรียกว่าโชคชะตาเข้ามาช่วยนะครับแต่อย่างน้อยทางฟังทางแฟนปีศาจแดงเองสบายใจหน่อยตรงที่ว่าเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดนิวคาสเซิลเองผลงานในช่วงหลังไม่ขี้เหร่เลยครับเพราะว่าพวกเขาเข้ารอบด้วยการชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะแล้วอาพอหลังจากจบรอบที่สามไปเนี่ยนิวคาสเซิลขึ้นมาเป็นเต็งสามนะครับรองแค่ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอันดับหกนะครับส่วนลิเวอร์พูลไปเยือนบอร์นมัธถามว่าถ้าด้วยรายละเอียดจริงๆถ้าลิเวอร์พูลจะเอาอ่ะต้องยอมรับว่าถ้าจะเอาอ่ะยังไงก็น่าจะพอพอดูดีแล้วเพราะว่าผลงานของลิเวอร์พูลในช่วงหลังหรือแม้กระทั่งแผงแดนกลางของลิเวอร์พูลในช่วงหลังลงตัวเหลือเกินเห็นโดมินิกสบอสไลน์แล้วอิจฉาต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะมึงจะเล่นดีอะไรตั้งแต่ฤดูกาลแรกแบบนั้นนะโอ้ตายตายตาย <laughs> ส่วนอีกคู่หนึ่งที่สนุกแน่นอนครับคือเวสต์แฮมเจอกับอาร์เซนอลอาร์เซนอลเองตอนแรกเลยเนี่ยพวกเขาเนี่ยถูกจับให้เป็นเต็งสองนะลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งแต่พอจับฉลากเจอกับเวสต์แฮมแล้วเวสต์แฮมได้เล่นในบ้านอะคือเวสต์แฮมครับได้เล่นในบ้านที่ลอนดอนสเตเดียมเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยผมบอกเลยครับทัพปืนใหญ่ถ้าขนปืนไปไม่เยอะจริงโอกาสยิงเวสต์แฮมในบ้านยากเพราะผลงานเวสต์แฮมในบ้านนี่ทีมหัวตารางแกตบมาหมดแล้วนะเดวิดมอยนี่แกเก่งในบ้านอยู่แล้วนะส่วนเอเวอร์ตันเจอกับเบิร์นรี่คู่นี้สูสีนะเอ็กเซเตอร์กับมิดเดิลสเบอร์นี่ใช้คำว่าเจอกันเองนะครับน่าจะสนุกเลย โปรแกรมของทางคาราบาวครับอาจจะเริ่ม สามสิบ ตุลานะสิ้นเดือนตุลานะครับจะกลับมาเตะคาราบาวครับอีกรอบหนึ่งครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายต้องดูนะครับว่าแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอสายแค้นฝังหุ่นอย่างนิวคาสเซิลโอ้โหเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดด้วยอ่ะแค่คิดก็มันแล้วนะไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับถือว่าเตรียมจับตากันได้เลยนะครับแล้วเหมือนจะมีถ่ายผ่านไทยรัฐทีวีด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ไทยรัฐทีวีมีถ่ายทอดสดให้ดูสิบคู่จนถึงรอบชิงชนะเลิศเลยนะจ๊ะอย่าลืมไปโดนกันได้นะครับผมโอเคสำหรับตารางคาราบาวครับจบไป เรามาดูของค่ำคืนนี้ครับ ส่วนมากมันจะเป็นแหลมมาซะส่วนใหญ่นะก็คือเตะคู่ดึกกันซะส่วนใหญ่ครับคู่แรกที่เราไปดูเป็นทางบาร์เซโลนานะบาร์เซโลนาเองค่ำคืนนี้พวกเขาเปิดบ้านเจอกับทางเซบีย่าต้องยอมรับนะครับว่าบาร์เซโลนาในช่วงหลังเนี่ยคือแกเป็นทีมที่มีเกมบุกดีแต่เกมรับแกก็โคตรรั่วเลยนะใช้คำว่าอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่าบาร์เซโลนาในช่วงหกนัดหลังสุดหกนัดหลังสุดมายอก้าสองเซตาบิโก้สองอาโอซาซูน่าหนึ่งบียาริวสาม หกนัดหลังสุดบาซ่าเสียแปดลูกเออ ในหกนัดหลังสุดบาซ่าเสียแปดลูกแต่สิ่งที่มันน่าอาพอจะเข้าใจได้คือจำนวนยิงครับเพราะว่าหกนัดหลังสุดบาร์เซโลนายิงไปสิบห้าเสียแปดแต่ถ้าเอาจริงๆจากหกนัดเสียแปดนั่นหมายความว่านัดหนึ่งบาซ่าเสียประตูเกือบสองลูกทุกนัดเลยนะเออมันแปลกครับบาร์เซโลนาในเวอร์ชั่นของทางซาบี้เองต้องยอมรับว่าแผงเกมรับไม่ว่าจะเป็นอาร์ตูโรเบสเจ้าคันเซโลที่มาคู่กลางยังเป็นอาราโคยืนกับคุนเด้อยู่มันเลยกลายเป็นว่าพวกนี้เป็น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 เซนเตอร์ที่เล่นบอลได้เติมสนุกแต่เกมรับเนี่ยมันจะยังไม่เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะไม่เหมือนพวกพวกอาคริสเตนเซนพวกนี้นะก็ต้องดูครับว่าบาร์เซโลนาจะสามารถแก้ไขตัวนี้ได้หรือเปล่าแต่สถิติการเปิดบ้านเจอกับทางเซบีย่าเองบาร์เซโลนายังเหนือกว่าทางเซบีย่ายังเห็นได้ชัดเซบีย่าเองเป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นบอลในบ้านดีแต่นอกบ้านไม่เอาเลยนะสถิติการเล่นของพวกเขานอกบ้านแพ้ทั้งน้องใหม่ทางอาราเวสแพ้กิโรนาทำได้แค่เสมอโอซาซูน่าทีมท้ายตารางการไปเยือนบาร์เซโลนาไม่ใช่เรื่องง่ายครับโอกาสที่บาร์ซ่าจะชนะเยอะมีค่อนข้างสูงเพราะทั้งสองทีมใช้ สี่ สาม สาม กับ สี่ สอง สาม หนึ่ง น่าจะยิงกันเยอะแหละแต่สุดท้ายยังมองว่าน่าจะเป็นยังเป็นบาร์เซโลนานะครับที่น่าจะเข้าวินได้นะครับคราวนี้เราหลุดของสเปน ไปเยอรมนีกันบ้างหน่อยดีกว่าครับเยอรมนีมีคู่แหลมมาคู่หนึ่งฮอฟเฟนไฮเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ฮอฟเฟนไฮเปิดบ้านนะครับดอร์ทมุนด์ไปเยือนทางฮอฟเฟนไฮซึ่ง สถานการณ์ของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เสือเหลืองเองไม่ดีเลยนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงหลังเนี่ยผลงานต้องใช้คำว่าหืดหืดทุกนัดเน้นย้ำว่าหืดทุกนัดนัดล่าสุดกว่าจะชนะโวล์ฟบวกได้ หนึ่งศูนย์ นี่ก็ไส้แตกนัดที่เล่นของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์เจอปารีสก็เอาซะแบบไม่มีทรงเลยเจอปารีสเคาะจนลวนหมดเลยส่วนในเยอรมนีเองชนะไฟบวกก็จริงแต่เสียถึงสองประตูเจอน้องใหม่อย่างไฮเดนเฮมยังเสมออะเสมอไฮเดนเฮมเสมอโบคุมซึ่งเซตพวกนี้คือเซตซ้ายตารางหมดเลยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีปัญหามากครับเพราะว่าเวลาเจอทีม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นทีมที่แบบเพิ่งขึ้นมาใหม่อ่ะพวกเขาเสียประตูทุกนัดเลยเจอน้องใหม่ไฮเดนเฮมยิงสองลูกโบคุมยิงใครไม่ได้เลยแต่ยิงดอร์ทมุนด์ได้นะก็ <laughs> ก็เนี่ยแหละครับคือปัญหาของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งนักเตะของดอร์ทมุนด์ตอนนี้นะเวลานี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพวกเดยอนมาเรนอาเดเยมี่เอยหรือแม้กระทั่งพวกอ่าเขาเรียกอะไรนะเซตเซตที่ที่ ดันขึ้นมาใหม่พวกซาบิเซอร์จูเลียนบันเอมเบชานคือไม่มีความคงเส้นคงวาจะมีตัวหนึ่งที่กลับมาช่วยทีมได้ทันนั่นคือมาโก้รอยแต่มาโก้รอยก็ด้วยอายุก็ต้องยอมรับว่าเรื่องการแบกแบกดอร์ทมุนด์เองไม่ใช่เรื่องง่ายครับเจอกับทางเจ้าบ้านอย่างฮอฟเฟนไฮฮอฟเฟนไฮเองเนี่ยฤดูกาลที่แล้วนี่เป็นฤดูกาลที่ยากกว่าจะรอดมาได้แต่ฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าฮอฟเฟนไฮพวกเขาเปิดตัวได้อย่างเยี่ยมยอดนะฮอฟเฟนไฮในฤดูกาลนี้ตารางคะแนนณเวลานี้ฮอฟเฟนไฮอยู่อันดับห้านะครับเตะห้านัดมีสิบสองคะแนนนั่นหมายความว่าห้านัดที่ฮอฟเฟนไฮเตะแพ้นัดเดียว แพ้นัดเดียวชนะถึงสี่นัดแล้วการชนะของฮอฟเฟนไฮไม่ใช่เป็นการชนะทีมเล็กเลยนะชนะไฮเดนแฮมชนะโวล์ฟบวกล่าสุดชนะยูเนียนเบอร์ลินคู่นี้เนี่ยถ้าโดยส่วนตัวถ้าดูจากชื่อชั้นดอร์ทมุนด์เหนือกว่าแต่ถ้าเอาจากฟอร์มการเล่นและความลงตัวของนักเตะต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮครับดูมีมิติของฟุตบอลที่แตกต่างด้วยระบบที่ฮอฟเฟนไฮเล่น สาม ห้า สอง พอฮอฟเฟนไฮเล่น สาม ห้า สอง ไอ้พวกทีมที่ชอบเล่น สี่ สาม สาม หรือเล่น สี่ สี่ สอง หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ยจะไม่ค่อยชอบครับเพราะอะไรการเล่นบอลของพวกเขาจะช้าลงฮอฟเฟนไฮเองถือว่าเจอ character ของตัวเองแล้วเห็นได้ชัดว่าฮอฟเฟนไฮเวลาไปเจอทีมที่เล่นเขาเรียกว่าบอลเร็วๆเซตบอลต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเบอร์ลินโคโรนหรือแม้กระทั่งพวกโวฟบวกหรือไฟบวกฮอฟเฟนไฮมักทำได้ดีคู่นี้ยังมองว่าเจ้าบ้านนะผมว่าฮอฟเฟนไฮยืนพื้นไม่น่าแพ้ส่วนผมมองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มันสามวันดีสี่วันไข้อ่ะคือรายชื่อนักเตะดีแต่ การทำทีมของทางโทซิกเองเนี่ยมันทำให้ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีมิติที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอะค่อนข้างโดนจับทางง่ายคือ เออะออกเส้นเออะออกเส้นแล้วเส้นของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างอเดยามี่หรือไม่ได้ดยอนมาเรนเองเนี่ยพวกนี้ไม่ใช่สายเปิดโดยธรรมชาติหน้าเป้าเหนื่อยแน่นอนครับล่าสุดเป็นทางนิโคลัสฟูกรุงเองก็ถือว่าเหมือนเพื่อนไม่ปั้นอ่ะนะเหมือนเพื่อนไม่ปั้นคู่นี้ผมยังมองว่าฮอฟเฟนไฮนะฮอฟเฟนไฮน่าจะเปิดบ้านยันเสมอได้ดีที่สุดคือชนะเลยส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถ้าได้หนึ่งคะแนนจากบ้านของทางฮอฟเฟนไฮไปก็ถือว่าใช้ได้ครับส่วนอีกคู่หนึ่งที่เตะเป็นซันเดอร์แลนด์อ่าเชฟฟิลด์เวนเดย์กับซันเดอร์แลนด์เชฟฟิลด์เวนเดย์กับซันเดอร์แลนด์เองเนี่ยเชฟฟิลด์เวนเดย์เล่นในบ้านนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางซันเดอร์แลนด์ต้องยอมรับว่าเชฟฟิลด์เวนเดย์ถือว่าเป็นน้องใหม่ที่บูที่สุด <laughs> ใช่ครับว่าเป็นน้องใหม่ที่สตาร์ทในฤดูกาลใหม่ไม่ดีเลยนะครับสี่นัดหลังสุดพวกเขาแพ้สองเสมอสองยังไม่ชนะใครส่วนซันเดอร์แลนด์เองเป็นอีกหนึ่งทีมที่ในฤดูกาลนี้เป็นทีมที่เล่นบอลสนุก พูดได้คำเดียวเลยเพราะว่าซันเดอร์แลนด์ปีนี้เล่นสนุกครับแปดนัดพวกเขามีสิบสามคะแนนแต่สถิติที่น่าสนใจคือเขายิงถึงสิบห้าเสียแปดซึ่งจำนวนการยิงเยอะกว่าหัวตารางอย่างเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากผมว่าซันเดอร์แลนด์ครับโอกาสที่จะชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์มีสูงเชฟฟิลด์เวนเดย์ยังยังเขาเรียกว่าสะบัด character ของทีมจากลีกวันไม่ได้เวลาเจอบอลบีบหนักๆเจอบอล press หนักๆจังหวะเข้าปะทะหนักๆเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ค่อนข้างยวบนะคู่นี้แมวดำครับซันเดอร์แลนด์น่าจะชนะไปได้นะครับส่วนอื่นๆไม่น่าจะมีละ <laughs> ไม่น่ามีโอเคขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับวันนี้น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวของพรีเมียร์ลีกวันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวจัดกันให้ช่วงเช้าเช่นเคยนะครับคาราบาวครับแค่เห็นตารางคาราบาวครับนี่ก็มันแบบ <laughs> โอ้โหสุดๆแล้วนะเดี๋ยวเจอกันช่วงดึกนะครับสำหรับวันศุกร์น่าจะไม่มีบรรยายสดนะ ตามจริงมันมีบอลซาอุช่วงสี่ทุ่มแต่ไม่มีสัญญาณภาพถ่ายทอดสดเจอกันอีกทีวันเสาร์เลยนะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วเจอกันครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม แมนยูเจอนิวอ่ะตายไส้แตกแน่นอน